เอา เอา เอา
ได้ครับพ่อ
มา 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 นี่ นี่ เห็นเหรอ น้องพลอยไม่นอนเลย ไม่นอนเลยครับ จ๊ะ จ๊ะ ป้าบีแล้วก็พี่ๆ เอบีกลับแล้วเหรอ เอา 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 ขอบคุณพี่ๆ เอบีนะครับ วันนี้พี่แอดมินเอบีเอาของมาฝากเยอะเลย ทั้งของเล่นของอะไรนี่ อะไร แบ้บ่นี่ แบ้หรืองัวน้อย
เราสิกินแล้วนี่ เราสิกินแล้วนี่ไอ้
พี่กี้ไอ้พ่อมึงไง น้องเพชรหลับแล้วครับผม น้องพลอยบ่หลับ ว้า ว้า จ๊ะอาไป จ๊ะอา ไอ
หน้าบ้านซะแล้วก็บ้านมาเปิดซะ เปิดงานซะ
จ๊ะอา เอา นั่ง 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 อันนี้ดูลูก นั่งอันนี้ดู ป้าบีซื้อมาให้ใช่ไหมคะ เอา เอา ชี้ไว้ อึ๊บ ไป คือดีแต่ว่า
เอาเหรอ
เอา เอา ชี้ อึ๊บ เอา อุ้ย เอา เอานี่ เอา เฮ้ย
มันถูกแดดมันแตกปั๊มๆ เลยดิยายแปนเอ้ย
เอา ขี่มา กับ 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 หนึ่ง หนึ่ง เอามาคนละตัวเลย คนละตัว
เลยค่ะ เอาหนูขี่ตัวนี้นะคะ หน่อย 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 เอาขี่ด้วยกัน ขี่ด้วยกัน มา มา มายายพาขี่
ดึง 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 เอา เอาเนี่ย เอาเนี่ย
ดึง ดึง โว้ย ลูกหนึ่งมาอีกตัวนี้
โอ้โห เออ เออ เออ
เออ เออ เดี๋ยวเพิ่งหายายดูดิ จับลูกโป่งหน่อย เดี๋ยวเพิ่งหาข่อยเห็นไหม
ยันแตกใส่ยายเด้
โอ้ ผมมายายขี่ด้วยกัน ยายขี่ด้วยกัน ยายมัน ติงติงติงอะติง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 อะติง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  ปึ้ม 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 เฮ้ย อย่าเล่นตัวไร หนูเล่นตัวมากเลย เฮ้ย
นี่ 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 น้องพลอย จ๊ะเอ๋ไปนี่ จ๊ะ จ๊ะ เอา เอา เอาไปเลย
จ๊ะเอ๋
ไปเลย ขี่ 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 ผู้ใดสิชนะ
มาขี่ด้วยกัน ขี่ด้วยกัน
ดึง
ยายขี่ด้วย
ดึง จ๊ะไปนี่ จ๊ะ
จ๊ะใหม่ จ๊ะก่อน จ๊ะก่อน หนึ่ง สอง จ๊ะ หนึ่ง สอง จ๊ะ
เด่นโตเดี๋ยวว่ามื้อนี้แม่
สวยสวยมากเลยใส่สวยไหมนี่
โอ้ แบบแบบแบบส่องฟ้าแบบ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 
อ่ะจึ๊จึงจึง
อะไรเอวแบบกัน
จึงจึงจึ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 ง
จึงจึงแล้วก็เตะจึงจึงแล้วก็เตะจึงจึงแล้วก็จึงจึงแล้วก็เตะจึงจึง
จึจึงจึงจึจึงจึง จึงจึงอ่ะจึจึงจึงใส่สะโพกใส่สะโพกเอ
จึงจึงแล้วก็เตะจึงจึง เมลอนเมลอนจึงจึงแล้วก็เตะจึงจึงแล้วก็เตะจึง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 แล้วก็เตะจึงจึงแล้วก็เตะ
เจจึง จึจึงจึง จึจึงจึง จึงจึงจึจึงจึจึง
จึงจึงเล่นไหลเล่นไหล เล่นไหลด้วยจึงจึงจึงแล้วก็
จึง จึจึงจึง
เตะจึงจึงแล้วก็เตะจึงจึง จึงจึงแล้วก็เตะจึงจึง
เอาสายเอวดูสิสายเอวสายเอวหน่อย โอ้ย เออลูกโป่งมาลิ้นเรื่องป้าพละดกมาแตกไม่ให้มึงสักไป อะเจจึงเจเจจึงเจจึงเจจึงเจเจจึงเจจึงเจจึงเจเจจึง
ใส่เอวเป็นแล้ว
เจจึงเจ
โจ๊ะจริงโจ๊ะ
กางเกงสวยจังเลยพี่พลอย
สุดไหนใช่กับชีวิต
มันจะเสียกับนู้นไม่มาอยู่
เนี่ย
ว่ามัน
กินหยังยำหยังอะไรนั่นน่ะ
เนี่ย
หึ
ขนม
ขนม
no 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 no
ขนมป้ายุ้ยนี่แหละ โอ้ไม่ใช่
ขนมอะไร
ขนมพี่นัตตี้โอ้ขนมพี่ป๊อก
no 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 มากินน้ำเนี่ย
ป้าเอบี
โอ้
ใส่ปากเจ้าของเราจะมาให้หมู โอ้
ใส่หม้อวันนี้เนาะมันเป็นแนวมันเป็นสายที่หลอนั่นแหละ นั่นแหละ
เพิ่นน่ะ
บอกว่าถูก
เพิ่นมาบ่ายน้อง
สายดัง
บ่ายน้อง
สายดัง ร้องมึงหมูของมันเสียบเข้ากันได้จ้า อะไรไม่รู้
พลอย มันสิแตกย้ายสิห้องอีก แตกมันสิแตกได้ลูกมันสิแตก เสียว